หิวเลยค่ะ
อ่ะไปแล้วนะ
อะไรวิดีโอใช่ไหม
สวยเหรอวะ น้องฉันสวยอ่ะ
มีสำเนาบัตรประชาชนไหม
พี่จ้ะ
แล้วมีใบโอนระหว่างธีรวัฒน์กับคุณไหม
ยังไม่มี
เด้อแม่ยานางเลยมาขำมาคูนเด้อมาอยู่น้ำหนฝน อยู่น้ำแม่นอดเด้อมาขำมาคูนมาค้นเงินค้นคำซอยเขาได้มีในหาเงินหาคำให้เจริญรุ่งเรือง เอินเอาเด้อมีแต่ทรัพย์แต่สิน หลังไหลหมาได้เงินทอง อ้าว เฮงเฮงปังปังๆเด้ออีหล่าเอ้ย
หลวงพ่ออีก
ค้นเงินค้นคำ ใช่เลยมีดเลย มีด
อันนี้เด้อคำคูณเด้อนี่เด้อคำคูณคำคูณลูก เงินทองไหลมาเทมาเด้อ ขับขี่ปลอดภัยทุกเส้นทาง คำคูณลูก
จังเอาออกเด้อ
โอเค
ให้ทำมาค้าขึ้นนำรวยนำรวย
เออ คนเอาเงินเอาคำเด้อวะนี่คนเอาได้หลาย บ่ให้ไปทางไหนมาทางไหนได้ให้อยู่น้ำน้ำฝน ให้คำให้คูณเขามาอยู่ ไปอยู่น้ำน้ำม่วนน้ำหนาซัก
ไอ้นอด
เออหาเงิน
อันนี้เสีย อันนี้เสีย
หาเงินให้ไหนได้หลาย
อันนี้หาย อันนี้หาย
สาธุ
อันนี้หาย
วิญญาณางเลย ให้คำให้คูณ ลูกหลานดีใจนำ มาซอยค้นเงินค้นทอง
เอาพ่อใหญ่นี่คือบ่ปะ
สาธุ
เฮ็ดมาขาขึ้น
แม่อวยพรเลยจ้ะ
มากค่ะ คิดดีทำดีมันบ่ได้อยู่ที่รถดอกอยู่ที่คน
ค่ะ
ต้องมีสติการบริหารเงิน คอยไปคอยมาต้องดูแลรักษา
ค่ะ
มันก็ได้
สิไปงานบวชนักควรนี่แหละเดี๋ยวมาหับ
เออ นักควรไปอยู่อันนี้แหละ
ไปแล้วมันบอก
เออ
ไป
คนไปทางนั้นไปในทางที่ดีนะครับรถสนับสนุนมันบอก
สาธุน้ำเบิร์นที่แม่
สาธุโอ้ยแม่ดีใจหลาย
แม่ม่วนเพิ่ง เนี่ยดันตัวนี้ ดันอีกเออ
อวยพรได้พ่อ พ่ออวยพรเนี่ย
โอ้โชคดีโชคดีขอให้ร่ำให้รวย
ฮะ กินเขาก็อายเสียบบ่ อายก็คือ
แซ่บ
แซ่บแซ่บ แซ่บครับแซ่บ
คิดฮอดอะบ่ไปหาจักเทื่อเนาะ
น้องว่างๆเลยไปเล่นน้ำ
วันนี้เรามาเที่ยวหาคนสวยค่ะ น้องสะใภ้ น้องสะใภ้